มี PZX
ถูกใจ
แต่รู้อยู่พี่แอล
เออ เฮ้ย
อะไร
แอลจะออกไปเที่ยวเหรอ
อะไร เจอกันน้องเบน
อ้าวจะไปเที่ยวกันเหรอ
เอา บอกกิกกี้ค่ะ
ไม่ใช่เบนโทรมาเบนโทรมา
เบนไม่อยู่เบนไปแล้วค่ะ
เบนไปไหน
เบนไปตืด
ไปตืด
ไปตืด
เป็นดาวโฟกพระนครไม่รู้เหรอ
ตืดอ้วน
เออเขาไป
ไปก็ไปเหมือนกันค่ะ
ฉันกำลังจะไปค่ะแต่งตัวก่อนค่ะ
ไม่
ขึ้นหน้าก่อนดีกว่า
อ๋อแอล อ๋อแอลแต่งหน้าแอลแต่งหน้าจะไปโฟกเหรอ
จะไปโฟกค่ะเดี๋ยวบินไปเลยตอนนี้
อ๋อนัดกันเหรอนัดกันกับเบนเหรอ
นัดกันกับเบนไว้สองคนเท่านั้น
คิวด้วยเหรอคิวด้วยเหรอ
อีคิวก็ไปด้วยค่ะ
คิวไม่ คือ
ว้ายพี่แอลทีมั่ว
อืม
ทีมมั่ว
มั่ว ช่างพูดช่างพูด
อยู่ดิ
อ้าวแอลจะไปโฟกเหรอนัดพี่เบนสองคนเหรอ
จะใส่ชุดไหนดีโชว์นม
อ่ะเลือกชุดโชว์นมสิ
เฮ้ย
เอาหลิน
โอ้ยเอา
เราอยากดู
โป๊ะโป๊ะ
พี่จูนมาหาหนูก่อน
โป๊ะโป๊ะ
ใครจะไปหาเลย
แล้วบอกพี่แอลด้วยสมองที่พี่แอลใส่อ่ะเจอดิ
ใส่โป๊หน่อยเหรอใส่โป๊ไปโฟกเหรอ
หลินรักพี่ตูนพี่ฝนใช่ไหม
เดี๋ยวช่วยเลือกหน่อยได้ไหมเดี๋ยวช่วยเลือกกันหน่อยได้ไหมคะ
เอาละเอาละเอาละ
หลินพี่เอาจะหยิบ
หลิน
เสื้อโปแล้ว
เอาชุดไหนดีนะ จะใส่ไปยั่วๆผู้ชาย
เออยั่วๆเลย ลิ้นพี่แอลใส่โป๊อะ
พี่เกียร
พี่เขาบอกว่าพี่ฝนพูดแข่งขึ้น
พี่โทรบอกให้หน่อยได้ไหม
เธอบอกใคร
ไม่ทานแล้ว
บอกใคร
โทรบอกอีเบนกลับมา หนูไม่พี่แอลต่อคำได้ไหม
พี่เป็นกับ
อืม
มันก็ให้พี่แอลกลับมาหาหนู
โอ้
ทำไม เอาก็ไปตื้อเฉย
ไม่ได้
เออไปตื้อกัน
ๆอย่างพี่เอาก็อยาก
ไปกับพี่เบนซ์ไปตื้อ
ไปออกกำลังกายไง
ไม่ได้
เอาทำไมก็ต้องอยาก
มันหนูจะบอก
ตาแข็งแล้วมองแอลตาแข็งแล้วมึง
หนูโทรบอกเลย
อุ้ยชุดนี้ด้วยเหรอ
มาแล้ว
ตอน
อุ้ยใส่
ประมาณเนี้
นี้หนูจะไป
แบบนี้เลยเหรอ
ยประมาณเนี้ย
แล้วก็บอกว่าเบียน
ดูไว้ดูชุดสีชมพู
อุ้ย
ถ้าหนูจะไปหาพี่เบียน
อุ้ย
อืม
ใส่ชุดว่ายน้ำไปโฟกเหรอ
ตอนนี้พี่กี้ พี่เกียน พาไปหน่อยได้ไหมอยากไปหาเบนตอนนี้
ประมาณนี้จะไปยั่วๆผู้ชาย
นี่ทำการบ้านเนี่ย
พ่อแม่บุญธรรม
ดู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 
โอ้โหใส่ชุดโอ้โหชุดอะ
ดู ดูดูดูมันเป็นใครอ่ะมันเป็นโปไหมหาผู้ชาย
ดูดู
เจ้าด่าอุ้ยขอโทษขอโทษผิด เลิฟจิกเตอร์แล้วจิกจิกไอ้
แล้ว TikTok แล้ว
I love TikTok I love TikTok
อยู่กทมเป็นคุณหนูหลินอยู่สารคามเป็นอาจุม่า
ไม่รู้หนูเห็นนะพี่แอลใส่โป๊ไปแล้วก็กินไงนี่
โอ้พี่แอล
อุ้ย
ทางดาก
โอ้โห
อุ้ยดูนี่ดู
ออก
หลินดู
นี่
อาย
จะปิวปะวะอ่ะ
วิดูชุดว่ายน้ำสวยเซ็กซี่
อืม
โอ้โห
อืม
ของก็มีแต่ซื้อใหม่
อืม
ยั่วๆค่ะยั่วๆค่ะ
แล้วก็ไปหาใครว่า ไปหาใคร
แอบมองไหมแอบมองเหรอ
หัว
แอลโทรศัพท์หาเบนซ์หรือยังอ่ะ
อันนี้ไปหาใคร
ยั่วๆค่ะ
ตอนเรียน
หาผู้ชาย
ไม่พรุ่งนี้จะไปหา
หาใคร
โบ
วันที่9
ลีดูดิแม่ได้
29
9
กางเกงมาใหม่ตัวนี้สวยไหม
29ก็จะไป
อุ้ย
ดูกินขาสั้นเดียว
ถ้าเราใส่จะใส่เลยแน่นอน
เฮ้ย
ถ้าเราจะโพสเลย
มองก่อนมองก่อนดูแม่หน่อย
ดูกล้องก่อนเลย
ดูแม่ก่อนดูแม่ก่อนนี่
ดูแม่แอลก่อนดูแม่แอลก่อน
สวยไหมนะดู
ไม่สวยดอกขี้เหร่
ทำไมอ่ะ
ขี้เหร่พี่อะพี่แอลใส่ไปอ่ะจะอายคนไหม ปรึกษาหนูไม่ได้เลย
เอา
อันนี้มาปรึกษาอยู่ว่าจะได้ไหมผ่านไหมชุดเนี้ย
มันไม่ได้ค่ะมันขาดนม
เอา
หรอเดี๋ยวอันนี้หนูชอบไหมเดี๋ยวจะเอาไปให้
ไว้ก่อน
อืม
หนูชอบไหมจะเอาไปให้ใส่อยู่เอาไหม
ประมาณแค่นี้ หนูไม่เอาหนูซื้อมาแล้ว
มันโป๊นะหลินเนาะมันโป๊เนาะ
จะมีเสื้อเอวลอยใช่ไหมพี่กี้
เอ อ
ว่างพี่กี้แค่ตอบแล้วค่ะพี่เอ
เออ
ล
อุ้ยเลิศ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 
เออ
ไหน
หลินเอามาอวดเร็วหลิน
ไปดิ
หลิน
ไหน
เสื้อเอวลอยไหนไหนไหน
ไหนเสื้อเอวลอย ลอยแค่ไหนจ๊ะขอโทษทีเถอะ
ขอโทษคอยไม่ได้หรอกนะแม่
ลอยไหมไหนดูดิ
หลินฉ่ำ
ลอยประมาณไหนขอโทษทีเถอะ
หลินอวดเร็ว อุ้ยดู
ป้า
โอ้
นี่นี่ค่ะ
ขึ้นวง
คำว่ารัก
สวยสวย
ป้า
เต้าหยอง
นี่ด้วยค่ะเอลไลแบบนี้ค่ะ
เออ
อุ้ยกล้าเนอะกล้าเนอะกล้าอย่างกล้าเนอะ
มีเสื้อในเซ็กซี่ด้วย
สัมภาษณ์ตนเขาว่า
มีกางเกงขาเอ้ยกางเกงขายืดก็มี
อืม
กล้าเนอะหืมมันหน้าเนอะ
มีสุดเด็ดให้ด้วยค่ะ
นี่
นี่
มีแวบๆไหมแวบๆแบบนี้มีไหมคะเพชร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 
วายสมควรค่ะ
ศึกนี้ใครจะชนะ
เพชรเพชรยับวุบวับวุบวับอะเคยมีหรือเปล่าจ้านี่
โอ้ยลาตีก็มีเนาะพี่กิ๊กเนาะ
ใช
ลาตีก็มี
่
ลาตีหางปลาเหรอ
นี่ให้ดูถ้าถ่ายไม่ถูกนี่ให้ดูเต็มๆนี่ย้อนมา
อุ้ยสวย
ไหน
เอวลอย
จัง
จ๊ะ
แบบว่า นี่
เอวลอย
โอ้ยมันเสื้อใน
เป็นเสื้อซับเสื้อซับ
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ตายไหมชุลาตี
บุพี่กิ๊กเป็นยังไงอะ
โอ้ยเสื้อ วันนี้ใส่เสื้อเปิดไหล่เนาะวันนี้ใส่เสื้อเปิดไหล่
หยิบไหม
เจ็บแบบทนไม่ไหวเลย
เอาสีนี้ทับ
สีไหน
แดง แม่สีแดงเอาสีนี้ก่อน
โอ้คือพี่แอล
นี่ไง นี่ไง
สีเหลืองเหรอ
นี่ไงเป็นเพชรอ่ะเอาไงอ่ะ
หวีเด้งได้ด้วย
อ๋อ แต่ว่า มีเอวลอยแล้วก็
เออเลย
เก็บตักแตกซื้อมาแล้วค่ะ
ฉันก็มี
พี่เอลถ้าพี่เอลไม่สนใจหนูอะ
มันจะให้ยืมได้ไหมล่ะ ที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรเลย
เอ้าสุพรรณก็มีหลายค่ะ
โอ้เหรอคะ เลิศค่ะเลิศมั่นหน้าเนาะ
มันก็ซื้อไปอ่ะ
กระซิบกระซิบ
เรารู้ว่าจะซื้อรถคันใหม่
เออ
กระซิบดังมากอ่ะ
นั่นนั่น
เลยสองพ่อตึง
รถคันใหม่ไม่มี baby หรอก
นั่น
คันใหม่ก็เท่านั้นไม่มี baby เปิดประตูให้ฉันหน่อย ไม่มีเนาะ
ถ้าพี่
เออ
กี้ค่ะนะ
เออเออ
พี่กี้จะซื้อรถคันกระบะคันใหม่ๆ
เออ
น้องฝนพี่จะซื้อนี่เลยค่ะ รถบรรทุกคันใหญ่ๆค่ะ ใหญ่กว่ารถกระบะเยอะค่ะ รถบรรทุกค่ะ
จะมีล่ะฮะ มีอะไร
สิบล้อสิบล้อ
ไฟฟ้าเนี่ยพี่กี้ไฟฟ้า
ไฟฟ้าช็อต
มันเป็นไฟฟ้าที่ห้องขี่ไปตาม
ไฟฟ้า
รถมอไซค์มอไซค์มอไซค์
หัวหัว
สกูตเตอร์เหรอ
ไฟฟ้า เออ
อ๋อสกูตเตอร์
โอ้ย อ่ะยอมก็ได้ จะกลับมารักฉันเหมือนเดิมไหมล่ะ
อืม
เอาพูดสิ
ฮะ
พูดจ้าสิ
บอกคำนี้
จ้าสิ ค่ะ
หลิ นแล้วใครบ้าง
ถ้าพี่แอมไม่รักหนูพี่แอมมาก่อนหนูก่อนเข้ามาหาหนูเลยสารคามตอนนี้
โอ้โหอีบ้า เดี๋ยวรอเจอได้ไหมล่ะ เดี๋ยวรอเจอได้ไหม
เดี๋ยววันที่10ก็ได้ไปแล้วเนี่ย
เอ้า ไม่ใช่ว่าอยู่สารคามตลอดไปเหรอนี่
ดูยาวดูยาวเพราะว่าอยู่อันนี้ก็คือดูยาวแล้วก็คือไปเลย
ไปไหน
ไปหาพี่โบค่ะ
อ๋อ ไปขอนแก่นเหรอ
ใช่ไปหาพี่โบ
ไปไลฟ์สด
ไลฟ์สดแล้วก็ขายอันนี้
ขาย
อะไร
คือทราบน้อง
ลาย
คือฉันน้องหลินท่าขอนยางนะอันนี้หรือเปล่า
หลิน
อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า มีกันหรือยังคะแม่แม่
เอาหนูมีอยู่นะเอามาให้หน่อย
มีกันหรือยังคะแม่แม่คิวชั่นยูริวิงของน้องหลินนะคะ
อยู่โน่นอยู่โน่นหมดแล้ว
น้องหลินเป็นอะไรนะ
ของลูกพรีเซนเตอร์
เป็นอะไร เป็นพรีเซนเตอร์
แล้วก็ สัญญาแล้วก็ได้
อ๋อเซ็นสัญญาเซ็นสัญญา
หนูขอได้ลายเซ็นกับพี่คนนั้น
อืมเซ็นสัญญาเหรอ
โอ้โห
เขาต่อไหมเขาเซ็นต่อไหมเซ็นต่อสัญญา
ไม่ หนูตอบไปเอง
อ๋อต่อเองเขาไม่ได้ต่อต่อเอง
พี่
อ๋อหนู
พรุ่งนี้มีเก็บนะ
หมูแดง
เจ้าของบริษัทยังไม่ต่อแต่หนูต่อเองแล้วเนาะ
ต่อในความฝันเหรอลูก
29พรุ่งนี้แต่ว่าไปไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
ไปทันเครื่องอ่ะ
ตกเครื่องเหรอ
ไม่ทันเครื่องตกเครื่องอีกแล้ว
มันตกเครื่อง
ตกเครื่องอีกแล้วใช่ไหม
ตกเครื่องแล้วแต่ว่าไปไม่ได้
ขอบประเทศ ขอบคุณค่ะ
น้องฝนชวนลินคุยหน่อยค่ะ
รอ2 วันก็ได้ค่ะพี่แอล
อ่ะให้พี่ฝนคุยกับน้องหลินบ้างดีอ่ะ
คุยกับพี่ฝนนี่จำพี่ฝนได้ไหมที่เอากระเป๋ามา
คุยเลย
จำได้
ให้
หลินคิดถึงพี่ฝนเหรอ
หนูเห็นพี่ฝนที่ซื้อกระเป๋าให้หนูถ้าผมก็ไม่ได้สักที
อ๋อจะเอาผ้าห่มเขาจะเอาผ้าห่ม
โซฟาโซฟา
อ๋อโอเค
ผ้าห่มลายอะไร
ขอบคุณค่ะพี่เจอ่ะ
บอบบี้บี้
เอล เอาเอลซ่าหรือบาร์บี้
เดี๋ยวดูก่อนแม่
สีไหนสีอะไร
สีอะไรก็ได้น่ารักน่ารักเจ้าหญิง
สีอะไร
สีชมพูนั่นแหละเขาขึ้นกับสีชมพูลายเจ้าหญิงนั่นแหละ บอกพี่ฝนเร็ว
เตียงหกฟุตไหมคะพี่หนูแดงเตีย
ฮะ
ง6 ฟุตเหรอคะ
น่าจะหก
เนี่ย
เขาเตียงน่าจะเขาเตียง 6 ฟุตห้อง
ยังกว่าตา
ใช่ไหมคะพี่เอา
ใหญ่
ของแพทริกไอ้ของไม่ใช่
น้ำเงิน
เนี่ยบอกสิ
ของแพทริกของน้องหลินเตียง6 ฟุตค่ะของน้องเบนเตียง5 ฟุต
อ่า
อ๋อโอเค
มันจะมีพวกเซ็ตเจ้าหญิงนั่นแหละมันมี
ผมบอกเองสิ
เอางั้นให้รอพี่เบนมาคุย
หนูก็หันมา
เนี่ยไปดู
เรื่อง
ไง
พี่ดูแดง
ขา
พี่ดูแดงหนูขอรอได้ไหมอะ
รออะไรรออะไร
รอพี่เบนกลับมาแล้วก็เราพร้อมกันคุยกับพี่แอลด้วยกันว่าตัดสินที่ได้ ผ้าห่มไหม
ก็พี่ฝนจะซื้อให้แล้วไง
หรือ เอาผ้าห่มกับ เตียงอ่ะยังไม่ได้เลย
ก็เขามาส่งแล้วนะเตียงอะเอ้ยฟูกอะอยู่
ได้แล้ว
เขามาส่งแล้ว
บนห้องพี่ ห้องพี่จิ๊ก
ตอนไหน
ได้แต่ผ้าปูกับผ้าห่ม
ก็นี่ไงผ้าปูเดี๋ยวพี่ฝนซื้อไปให้
ไม่ค่ะพี่
ถ้าปูน่าจะขาดอีกประมาณ
โอ๊ย
สามชุด
3 เซต ใช่3 เซตค่ะ
พี่เกียงอ่ะ เกรงใจพี่เขา ว่าเกรงใจพี่เขามั่งอ่ะ
ไม่เป็นไร
คือหนูไม่กล้าขอนหนูพรุ่งนี้หนูอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปเลย
ไปไหน
ไปไหน
ไปหาพี่บอลแล้วก็ไปขอนแก่น
อ่า
พรุ่งนี้มันไม่ใช่วันที่
พรุ่งนี้หนูซื้อเตียงมาเองแต่ว่าหนูเตียงก็เขาเตียง
เกรงใจ
อะไร เสริมเตียงอ่ะ
อืม
หนูจะขับรถเหรอ
แล้ว
เตียงถือมาโรงแรม
หนูจะขับรถมาเหรอ
เขาลงแล้วแต่ พี่ปอมเต้น
อืม
มันจะหักนิดนึง
พี่ปอมเต้นบนเตียงเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ้าว
เจหักเลยหักข้างเดียว
อ๋อไม่พูดถึงพ่อค่ะ
จริงปะเนี่ย จิ๊ก
ใช่
เดี๋ยวนางร้องไห้ไม่เอา
ไม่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 ค่ะ
ไม่หนูเห็น
พวกฉันนอนอยู่ข้างล่างจะเป็นขึ้นเตียงได้ยังไง
อ๋อหนูเห็นจริงๆแล้วเสียงอึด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 
เว้ย
นั่นเอาอีกแล้ว
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
พี่ตูนไปนอนกับพี่จิ๊กได้ไหม
นอนได้
ทำไม
นะ
ได้ก็คือของหน้าต่าง
เลิศเลิศ
เออ
โอ้เจ็บ
ลายมาก
อ๋อเจ็บมือ
แล้วพี่แอลไปนอนกับพี่เบนได้ไหม
หมอพี่แอลไปนอนกับผู้ชายซะ
ก็พี่เบนไง
เออให้พี่แอลไปนอนกับพี่เบนซ์ไง
ที่ตกลงกันไว้
เอาเลยเอาเลย
ที่ตกลงกันไว้แอลกับพี่เบนนอนติดกันแล้วหลินนอนตรงพื้นไง
โอเคแน่นอนจัดให
แน่นอน้
เออสัตว์
หลิงนอนกับพี่ฝนไหมหลิง
จัดให้
จัดได้
มาลองต่อไป
ไม่ได้ยิน
คิดว่าพี่กิ๊กจะนอนไหน
ก็นอนกับหนูไง
โอเค อันนี้ หนูขอตัวขอหน่อยอะไรอะ
เพราะอะไร
ขออะไร
สั้นกับสั้นจะหนูลงไปหา
ฮะ
วันไหน
10
ก่อน
วันที่10แล้วก็ไปออกไปหาแล้วก็เจอพี่แอลแล้วก็เจอพี่ตุ่นแค่นั้น
พี่ฝนล่ะพี่ฝนล่ะ
ไม่มี
ใช่ก็พี่แอล
พี่ฝนน่ะหลิน
พี่หนูแดงด้วย
เอา
พี่หมูแดง
พี่ เอา พี่เกียง
เออเออเรียบเรียงก่อนเรียบเรียงก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ใจเย็นๆ
cut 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 action
เป็น
เออ
ไหนวะ
action
อ้าวอ้าว
มีผ้าปูนอนหนึ่งของใช้ของกิน ทุกอย่างมันมีเตรียมมาแล้วใช่ไหมครบแล้วใช่ไหม แล้วก็ซื้อเตียไอซื้อพัดลม
ชอบจัดแจงเนาะชอบจัดแจง อืม
สองแล้วก็เป็น หลอดจาน
อืม
สอง
อืมอืม
แล้วลำโพงเอาลำโพงไปลำโพง
เอาลำโพงไปด้วยเหรอเนี่ย
เอาไปด้วยมีอยู่นะอันหนึ่ง
ไม่ได้มันใหญ่มันขึ้นเครื่อง
เอา
ไม่
ไม่ได้
ขึ้นเครื่องไม่
ไปแล้ว
เอาน้อยแทน
ได้
คาราโอเกะ
เดี๋ยวซื้อลำโพงไว้กรุงเทพอันหนึ่งไว้ร้องเดี๋ยวมากรุงเทพรอบนี้ขึ้นบ้านใหม่นะหลินนะ
ดีน้องไปร้องเพลงเหรอ เสียงว่าเสียงเบามาก
นะนะขึ้นบ้านใหม่เลย
แต่ว่าหนูจะขึ้นบ้านใหม่
อืม
เบา
เพราะว่า พวกพี่จะมากินฉลองวันเกิดหนูไหม
โอ้ผ่านมาแล้วเบอ
ฉลองขึ้นบ้านใหม่
ผ่านมาได้นานแล้ว
เอา
ไม่ใช่วันเกิดวันเกิดหนูเมษา
แต่ว่า
อืม
เอามาให้หน่อย
อะไร
เอามาเลย มิวโซ โซพี่แอบอยู่
เออหมอน
นี่ได้หมอนตัวนี้ แต่ไม่มีตังค์นะ
<laughs>
ไม่มีตังค์แต่ว่าอยากซื้อผ้าห่มแล้วก็ผ้าปูอะไรบ้าง
เอาแล้วบอกแล้วเมื่อกี้บอกเกรงใจงงมาก
เอาไม่จริงใจหนูก็ซื้อให้หน่อยเพราะว่าผ้าห่มหนูก็จะแวะไปซื้อเองเพราะว่าแวะไปซื้ออะไร
เออ
โลตัส
อืม
ที่โลตัส
เออ
ใช่ใช่เราจะไปตอนนี้
ไปด้วยได้ไหม
มันตี 3แล้ว
ตี 3แล้ว
เอ็นดูอ่ะทำไมยิ่งคุยยิ่งแบบว่ายิ่งไม่รู้เรื่อง
นี่เหรอ
หลินร้องเพลงเมื่อคืนให้ฟังหน่อย
จำไม่ได้ร้องไม่เป็น
โอ้ยร้องเพอมากเลยเมื่อคืน
ตามหาอ้ายไง
เอ้ยเมื่อวานร้องดีมากเลยนะหลินแบบว่าลูกคอ120ชั้นเลยเมื่อวานเนี้ย
อ่าโชว์แล้วนะจ๊ะจะโชว์แล้วนะจ๊ะ
เพจ
เอานะ
เปิดเพลง
น้องจิ๊กเมื่อวานนางร้องดีจริงนะ
ใช่
ชัดเนาะชัดขึ้น
มีแบบ entertain ด้วยนะแบบยืดไมค์อะไรให้เขาด้วยนะ
เออ ดีที่สุดเท่าที่ขึ้นคอนเสิร์ตมาเมื่อวานคือดีที่สุดแล้วเท่าที่ดู
ไม่หรอกแต่คนช้
ปวดแล ว
อบรีบยื่นตังค์ให้นางอ่ะนางก็จะพะวงอ่ะจะเอาตังค์อ่ะ
เอาตังค์ไว้ก่อนแหละดีแล้วลูก
เดี๋ยว จะร้องโชว์นะหนึ่ง
จะได้ไม่ต้องเหนื่อยอ่ะอ่ะอ่ะ ขอแบบเปิดคอนเสิร์ตแบบ private นะคะ
ขอตัวแป๊บนึง
พี่ฝนพูดอะไรครับ
อ้อมกอด
ไม่ได้ยินหรือเปล่าคะฝนพูดอยู่นะ
ทักทายพี่ฝนหน่อยนี้
หลินหรือเปล่าพี่ฝนส่งไปให้แล้วนะฝนดาวตกอ่ะ
ไหนอ่ะไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยดูเปิดไปไม่เห็นเลย
เนาะฝนดาวตกไม่มีเนาะ
ควรไปส่งของขวัญให้น้องจิกกี้เยอะๆเลยนะคะวันนี้น้องจิกกี้แบบว่าดูแลน้องหลินแทนแม่ๆทุกคนดูเป็นคนดีเลยน้องจิกกี้
พูดเบา
โทรศัพท์โทรศัพท์ต้องเข้าจิกกี้แล้วค่ะ
ได้
ทำไมไม่ได้ไปหนูหลับ
น้องจิ๊กจะได้มี เออ
มา
เอามาตั้งเหรอ
เดี๋ยวไม่ลากกัน
น้องจิ๊กจะได้มีเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่
เราไม่อยากใจ
ไว้ไลฟ์ให้แม่ๆดูจริงๆกล้องจะได้ไม่มัวเพราะว่านาง
เนาะจะได้กล้องจะได้ไม่ม่วง
หลินเอาไหม
ไปตื้นมาแล้วแสงเข้าโทรศัพท์นางเอ็นดูมาก
เรียกอะไรอ่ะ
หลินเอาเปล่าหลิน
ไก่ดินสอ
อุ้ย
กล่องสี
ตอนไหน
เออดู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 
เอาของดินสอ
กองต่อก็
เอาไหม
อุ้ย
เดี๋ยวจะออกไปซื้อ
อันเนี้ยเอาไหมอันเนี้ยเอาไหม
นี่ไงนี่ไงนี่นี่ นี่พี่ฝนโชว์อยู่นี่
โอเค
หนูอยากได้ของหนูอยากได้อัน
เป็นคิตตี้
ที่หยดหยดเงินอ่ะ
กระปุก
ของออมสิน
กระปุก
ออมสิน
เอา
ออม
ออมสิน
นี้หน่อยนึง
โอเค
อ่ะรูปอะไร
รูปเพนด้า
ไปหยิบไปนะ
รูปแพนด้าเนาะ
ไปหยิบไป
เออเดี๋ยวแม่ฝนเอามาให้น่ะ
แม่ฝนเปย์อย่างหนักเออแอลก็สบายดีเนาะ
ลองก็ที
พี่ไม่ได้ร้องพี่บินร้องเพลงอะไร
ไม่รู้ขาตัด
นี่มันไม่ใช่เพลงเมื่อวานนี่เมื่อวานร้องเด้งดึงไม่ใช่หรอ
หลินเอาแบบนี้ไหม
เพลงเด้งดึงไม่ใช่หรอร้องเพลงเด้งดึงไม่ใช่หรอ
โอ้โห
เอาของเพลงอยู่
ลองจบแล้ว
ไม่หมายถึงก็อยากให้หนูร้องโชว์แบบอยู่
แบบ
เออ
คอนเสิร์ตไง
อ๋อลองแล้วไปแล้ว
ไม่หมายถึงร้องโชว์อยู่ในไลฟ์นี่ไง
ตอนนี้หนูขอไปนี้ก่อน
อ๋อโอเค
โอเคอะ
เอาบอกให้เนี่ย
เออบอกว่า
ลองให้เนี่ย
เออ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องหลินท่าขอนยางค่ะ
รักไว้อ่อยไป
ที่เอาใส่เอฟเฟกต์ไว้แล้วตบมือ
เห็น
เห็น
ว่าหักหลาย
ลาย
อย่าทำร้ายเกินไป
ขาลายเธอกันเด้ออา
ลูกคอ120 ชัดมาแล้ว
ย ก็มีเห็น
หรือว่ามัน
ทำลายน้องสา
มันยกขึ้น
ว
เสียงเบาไม่ค่อยได้ยิน
ทิ้งให้เบิกเด้อไอ้ตา
โอ้โหลูกคอ
เออ
ตรงนี้ คนบ่ดี
บ่ดี
ที่
ที่หัก
อายจะ
ไปกับเขา
ไปเขาสา ทับเขา
ยายเบ้นมาอุ๊ยยายเบ้นมาเหรอยายเบ้น
ลมสิตาย
สุดๆจารุสวัสดีค่ะแม่ยาว
ปล่อยน้องบนใจ ที่เต็มตาย
เขาบอกว่าพี่เบนมา
พี่เบ้นมา
ทำไมเพลงมันเพลงไม่เห็นเหมือนเมื่อคืนเลย
เออเพลงไม่สนุกเลยหลินร้องเพลงสนุกสนุกเลยดิ
เพลงนี้จะหลับแล้วเนี่ย
อ๋อได้ค่ะได้
คนนี้พูดถึง
ลองได้
เราลองเพลงเด้งดึง
เอาไปนี้ก่อน
เอาเพลงนี้ก่อน
โอ้เพลงนี้หลับแล้วเนี่ยหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
รวมดาวมาก
หลับรอแล้วเนี่ย
นุ้ยพี่หนูแดงหลับแล้วหลินดูดิ
เราต้องเป็นเพลงเร็ว โอเค
เอาไปยัง
เด้งดึง
สาวขอนแก่นได้ไหมอ่ะ
หรือหลินจะเต้นหน่อย
สาว สาวขอนแก่นวันนั้นมันร้องได้นะ มันร้องไงนะจิกกี้
นี่พี่ไหม
เธอร้องน้องเป็นสาวขอนแก่นน่ะ
ห้ามพาน้องกินจ้า
อันนี้แหละ
วันนี้น้องหลินไม่กินข้าวเย็นนะคะแต่กินแคบหมูแทนค่ะ
เอาเพลงอย่างจริงถึงมันบ่
อืม
ยังอยู่
เออสักเพลงเถิดนอนแล้วแม่นอนแล้ว
เพลงถึงกะลาโกเกะ
แม่นอน
กาลาโกเกะ
โอเค
นี่ไงฮะอาพาเด้งดึง
เดี๋ยวเราบอกก่อน
แต่ละกูเกลียด
บอก
สักทีเธอะสักทีเธอะเร็วๆคนรออยู่หลายพันแล้วเนี่ยเร็วๆ
นี่ไง
กาลาโกเกะ
แฮะ แฮะแฮะ